สวัสดีค่ะพี่น้อง ขณะนี้เวลาตี 4กว่าๆเป็นหยังวะตี เป็นหยังคือได้อยู่ในรถ
โอ้ไปลงไป
ฝนตกพี่น้องฝนตกงานอัน มาเล่นต่อบ่ได้ โอ้ย มาแม่
ของเงินแม่บาท
อุ้ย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 สองคนไปลูกกันหยังเฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
พ่อปุ้ยหนูของเงินแม่บาทหนึ่ง
ได้ได้
ใครเนี่ย
โอ้ยบ่ได้ตังค์
นี่
อ๋อเนี่ยนี่
ดอก
1 บาท
รูดเอาเลย
มาเข้ามาพิสูจน์กัน
โอ้เดี๋ยวโอ้มี5 บาทเพิ่นหยอดได้บ่
บ่ได้บ่เสียดายเงินเอาเหรียญบาทหนึง
โอ้ยอันนี้ก็มีแต่5 บาทค่ะโอ้มีบาทหนึ่งอยู่
มีบ่เออ นี่
เขามาลุ้นกันผู้ใดว่าหนูอ้วน ความหวานคือหนูไม่ค่ะ
40
อ่ะหนูให้ท้ายก่อน
40
เอาออกไปไปแล้วมูมันหนัก
ตอนแรกเท่าไหร่นะ
40ค่ะ
แม่ว่า41
42
4คือเก่า
40ป่ะ
41 กว่า
ไอ้ไทย
โอ้แต่
41กว่ากว่า
เห็นบ่
41กว่า
เห็นบ่
หนูว่ามาสิหนักอหย่างซะอย่าง
เห็นบ่
บ่แล้วนักยังสักอย่าง
เห็นบ่แม่ทายถูก
นักกิบทั้งหัว
คุณแม่ทายถูก
ข่อยว่าไม่ยแหม่มนี่
หนูอ้วนขึ้นโลนึงตอนนี้
มีบาทหนึงว่าเอาอยากรุ่นคือกัน70
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวๆ
บ่
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
ใจฮัก ของอ้ายตอบช้ำย้อนอ้ายทำนั้นทำสลายเมืองลมดับจมสูญหายเจ้ากับอ้ายเลยบ่ได้
เออ
ห่วมกัน
ผู้อยู่ว่าน้องบอดีเป็นผู้ที่ทำลายความฝัน
เสียงดีขึ้น
เฮ็ดให้ฟ้าดินลงทันกีดกันความหักสองเฮา
อุ้ยเสียงดีขึ้นนี่นี่
คิดตัว
บ่เสียงมันเต็มขึ้นไง
เสียงเต็มขึ้น
เต็มขึ้น
เสียงคนสิเป็นสาว
มันกินทุเรียนหลายวะ
แต่เอาเสียง กินทุเรียนหลายมั้งแต่ว่า
กินทุเรียนหลายปอดเลยขยาย
เอาแบบเจ้าของอะล่ะเสียงเจ้าของอะม่วนอยู่แล้วเขาจะเสียง
ใครก็เก่าได้เนาะใครก็ไม่ที่แล้ว
ใครก็เก่านี่ดอก เออไปเฮ็ดหยังนา
ไปดังไอเสื้อขึ้นแล้วเนาะ
เสียง สวยอยู่พี่น้องสวยอยู่ แต่สวยอยู่ได้ล่ะ
งงมาก สวย
เปล่า
มาของกิน
หาแนวกินแล้วก็ไปนอน
นี่หนาวนู่นหนาว
หาของกินของกินดีครับ <laughs> มาหาแนวกินไปแม่ไปเลือกเอา ครีมเอาครีมสีส้มนะครีมสีส้มเขาจะหมดแล้ว ไม่ใช่ครีมแตงโมครีม
แตงโมแตงโมแตงโม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่แตงโมแม่เป็น ครีมวิตามินซีสีส้มเฉย ไปไสล่ะ เชลฟ์อื่นหรือเปล่าบ่มี แม่ไปหาเชลฟ์อื่นเชลฟ์นี้บ่มี เป็นครีมส้มอ่ะ บ่แม่น ของแม่น่ะใช้หยังอั่นบ่แพ้แม่ใช้อิหยังไปก็ได้
บ่แพ้ทุกอย่าง
ข้อยแพ้ข้อยใช้ได้อันเดียว เซเว่นนี้ไม่มีถ้ามีมีแล้ว ไปหาเขาก่อน ใช่ล่ะแม่ติ๋ม นี่ของโปรดป้าปุ้ย
ยัง
อยู่ไหนล่ะ
ตอนนี้หนูหนาวปะครับ
ไหนล่ะของโปรดของป้า อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ แซนด์วิชหมูหยองน้ำสลัด นี่ไงเจอแล้ว นี่ของโปรด มึงเห็นส่วนแม่ยายแหม่มกินของหวานมึงเลาสิกินบ่
เอาโทรศัพท์ให้แม่
แม่แหม่ม
ฮะ
เอาของหวานบ่
บ่ บ่สิกินมาม่า
คืออย่างค่ะของมัน
ของหวานอยู่ตรงนั้นไงลูก
อิหยังอ่ะ
ใส่อันใดเป็นตาแซ่บของหวานอยู่ใส่ใส่
ของหวานของหวานหาของหวาน
หวานเท่านั้น หาตัวเดียว
แสดงว่าเฒ่าแล้วเด้อเริ่มกินของหวาน
อุ้ยอันนี้ตาแซ่บแท้
นี่พุดดิ้งมะพร้าวอ่อนนี่
อุ้ยมะพร้าว อันนี้ดีกว่านี่อุ้ยมะพร้าว
บัวลอยบัวลอย
เออคืออยากของหวานพอดี
นั่นผู้เฒ่าเอ้ย
เดี๋ยวนะเอาอีกอันหนึ่ง
เออเอาหาเอา
มะพร้าวในน้ำเชื่อมมะนาว
อันนี้ได้ไอ้เผือกแล้ว
เจอ นี่อะไรอ่ะ
พุดดิ้ง
ยิ่งแปลว่าอะไร
เอานี่กินถั่วดำนะเอาไหม
อันนี้คืออย่างนี่โอ้ยตำมากินมาเป็น
บ่เอา
อันนั้นคืออย่างไหนคะอุ้ยสาคูอย่างเป็นตาแซ่บนี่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 
นี่ไงสาคูเปียกข้าวโพด อันนี้สาคูน้ำกะทิ
เนี่ยแต่แซ่บ
เอาละซองมึงนี่บอก
เหมือนว่าไอ้ ข้าวละซองนี่เด็กข้าวละซองใ
ไอ้ว่าอย่าง
สวยอยู่
ช่ไหม นี่ลอดช่องนี่
นี่ไง
ไอ้มาหน้าบ้าน
เออนั่นแหละลอดช่องไทยเอาได้ เออว่าจะซื้อ power bank ว่าจะซื้อ power bank อันของ
นี่บอก อันนี้บอก
อันคือของอีหลามันอันชาร์จได้หลายรอบอยู่แม่นบ่ power bank
อยู่ในรถเห็นบออยู่
หลายค่ะแต่หนูไม่ได้ชาร์จไว้
บ่
ในรถบอ
บ่ได้เบิ่งบ่มีมั้งแม่
ว่าพ่อปุ้ยจะซื้อไปไว้ชาร์จ
บ่มีเจ้าของเอาออกไปใส่เจ้าของเป็นผู้เอาออกเด้ ตัดแม่นะ
บ่แม่นหลงบีบใส่ อันแก้วอันของหวานแม่ยายแหม่มเด้อบีบ
อย่าใส่เด้อ เพิ่นเป็นคนนั่นเอาออกสิ
เออ
เอาออกอยู่ในห้องหรืออยู่ใส่ว่าบ่แม่นเนาะ
เอามาก่อน อิหยัง
เขาบ่แบ่งในรถล่ะว่ามันอยู่ในรถ เพิ่นเอาออก
เอาไปใส่บ่เลย กินมาม่าเหรอร้อนๆเหรอเบิ่งแม่ยายติ๋มได้หยัง มันมีได้อะไร
อืมกิน
กินลูกชิ้นซื้อบ่บ่เอาข้าวบ่กินเล่นๆมันบ่
บ่ล่ะเอาอยู่
เอาข้าวบ่
ไม่ได้เอาเอาอยู่
เอาข้าวปลาซาบะบ่
อันนี้ข้าว ไม่ใช่
เอาข้าวปลาซาบะไหมล่ะ
อืม
ข้าวผัดกุ้งเออ
ผัด
แต่ได้อยากหยังเพราะว่าฉันบ่กินข้าวฉันได้กินอันนี้ เอาต้มจืดบ่ เอาต้ม
เอาให้แน่
เดี๋ยวหาก่อน
เอาขนมปังเหรอ กินขนมปังไหมหอม
นี่เสียวนี่ปะ
หือ เสร็จผัดซีอิ๊วเหรอเออแม่เอาผัดซีอิ๊วไปกินแล้วก็เอาต้มจืด ทำไมไม่เห็นมีต้มจืดเลยอะ ต้มข่าไก่ แจ่วฮ้อนลูกชิ้นปลาลูกชิ้นน้ำใส ไม่มีไม่มีต้มจืดไม่มี ต้มจืดบ่มีวะ โอ้นี่ไงต้มจืดอยู่นี่อยู่ข้างบนนี้ แป๊บ นี่เอาเออนั่นเด้อ
เออพอแล้ว บ่เอาหยัง
กินอันนี้กับลูกชิ้นอะไรกินนำกันน่ะให้กินนำแหน่
เออโอเคพอแล้ว
มันสองคนแม่ลูกได้หยังกิน แม่เอาไปคิดตังค์เลยก็ได้อะเออปูอัดปูอัดด้วย
เรื่องว่า
เอาอันเล็กอันเล็กเบนโตะเอา
อันนี้เหรอ
ข้างล่างข้างล่าง มีหน่อยก็มากินได้เนี่ย
โอเคพอแล้ว
เอานี่เอาตังค์ไปคิดตังค์ ใช่ โอ้หนาวเย็นเนาะ ไปนอนไสปนัดดาบ่เนี่ย ไปนอนปนัดดาบ่400ปนัดดา ห้องมันหลายอยู่ หนาว <laughs> เอาพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะ